สวัสดีค่ะ พวกเราช่องน้ำทิพย์อิเลฟเฟนสุรินทร์นะคะ พอดีเราไลฟ์สดไปแล้วนะคะ คือมืดมากมองไม่ชัดนะคะอ่าเป็นภาพมัวมัวๆมองไม่ค่อยเห็นนะคะ แม่ควานก็เลยมาอัดเป็นคลิปนะคะ ให้แม่แม่ FC ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ เพราะว่าภาพไม่ค่อยชัดนะคะ ภาพไม่ค่อยชัด ภาพจะมืดมากนะคะ แต่เรามาไลฟ์แต่เราอัดคลิปกับภาพชัดเจนมากนะคะ ภาพชัดมากนะคะ ตอนนี้แม่โมก็พยายามเบ่งอยู่หลายครั้งหลายรอบนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ออกสักทีนะคะ เห็นความเจ็บปวดของแม่โมแล้วสงสารแม่โมมากๆนะคะแม่ๆคะเห็นความเจ็บปวดของแม่โมแล้วสงสารแม่โมมากๆนะคะ เขาเป็นแม่ช้างที่อ่าตั้งท้องลูกแรกนะคะ ตั้งท้องลูกแรกแล้วก็อ่าเจ็บปวดแค่ไหนก็ไม่เคยร้องนะคะ เป็นคนที่หนักแน่นมากนะคะ เป็นน้องช้างที่หนักแน่นมากนะคะ เจ็บปวดแค่ไหนก็ไม่ร้องนะคะ คือเขาหนักแน่นมากนะคะแม่ๆคะไม่มีเสียงร้องเลยนะคะ ไม่มีเสียงร้องเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ขวานก็จะเก็บภาพบรรยากาศจนถึงตอนคลอดเลยนะคะ พอดีไลฟ์สดไปแล้วนะคะ แต่ก็อ่าอืมเหมือนภาพมืดมากนะคะ ภาพมืดมากนะคะ มองไม่ค่อยชัดนะคะแม่ขวัญก็เลยจะอัดเป็นคลิปมาแล้วกันนะคะแม่ๆค่ะ แม่โมยังมีอาการเบ่งอยู่ต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆนะคะ นี่ก็คืออาตรงก้นโผล่ออกมาแล้วนะคะ แม่หมูพยายามเบ่งอยู่ตลอดนะคะ แต่ไม่มีอาการร้องเลยนะคะ เจ็บปวดแค่ไหนก็ไม่ร้องนะคะ เออเออเออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อันนี้เคลื่อนเคลื่อนยังก็น้ำค่ำบ่จ้ะแม่นบ่น้ำค่ำน้ำค่ำน้ำค่ำจะออกมาแล้วนะคะ น้ำค่ำเริ่มขยับลงมาแล้วนะคะ แม่โมขาขอให้คลอดขอให้คลอดน้องนะคะ ปลอดภัยนะคะ แข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ แข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ อ่าเออเออเออออกมาแล้ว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  ออกมาแล้วนะคะ อ่าน้ำค่ำออกมาแล้วนะคะ น้ำค่ำก็ถุงน้ำค่ำนะคะ เริ่มเริ่มจะออกมาแล้วนะคะ อ่ะอ่ะจะออกมาแล้วนะคะ ออกมาแล้วออกมาแล้ว หมาหมาแหมออกมาแล้วออกมาแล้วอ้าวอ้ายโอ้ยโอ้ยคือมีคนดึงดึง ดึงดึง
โอ้ยเบิ่งหมา
โอ้ยหมาแหม
คุณแม่ก็นิ่งมาก
อ๋อคุณแม่นิ่งมากนะคะ คุณแม่นิ่งมากนะคะ ไม่มีอาการตกใจใด ๆ เลยนะคะ
นิ่งมาก
อุ๊ยคลอดง่ายมากๆนะคะคลอดง่ายมากนะคะ
อุ้ยเข้าไปบ่ได้
โอ๊ยหมากับพ้องหมาเนาะ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นนะคะ พาไปดูลูกฝั่งนู้นนะคะ คุณแม่ไม่มีอาการตกใจ ไม่มีอาการเตะลูกเลยนะคะ
ถามว่าหลายๆยัง
อุ๊ยตัวใหญ่แข็งแรงมาก ๆ เลยนะคะ
เอ้ยล่ะเอ้ยออกมาแล้วยังยังไม่เห็นนะคะ
เฮ้ยแค่เช็ดดำเอาวะ
ยังเห็น ยังไม่เห็น
ตัวผู้ตัวผู้ดิตัวผู้
อุ้ยตัวผู้
ตัวผู้ตัวผู้ดิ
มาแล้ว
ตัวพายตัวพาย
นี่ตัวผู้ดิ ตัวผู้ดิตัวผู้ดิตัวผู้โอ้ยจับกันดิ
ตัวพาย โอ้ยจะลุกเลยอ่ะ
เรายังไม่เห็นนะคะ ตอนนี้ยังลุ้นอยู่
โอ้โฮแข็งแรงมาก ๆเลยนะคะ แข็งแรงมาก ๆ เลยนะคะ
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะแข็งแรงมากเลย
โอ้ดูคุณแม่ไม่มีอาการนิ่งมากเลยนะคะ
ตาน้องเดินนะคะ
ดูอาการคุณแม่นะคะ นิ่งมากนะคะ นิ่งมากนะคะ ไม่มีอาการตกใจแต่อย่างใดเลยนะคะ
ตัวผู้
ว้าย อีหลีเลย
นี่ตัวผู้ไหม
ชัดเจนใช่ไหม
ตัวผู้เหรอ
ตัวผู้ครับ
ตัวควายตัวพาย
ไม่ค่อยมันลง
โอ้
พายนะคะพาย
โอ้โห
พายค่ะพายเหมือนลิงเลยค่ะเหมือน
สมบูรณ์มากสมบูรณ์มากนะคะ
ได้ช้างพายนะคะ ได้ช้างพายนะคะ
โอ้
เฮ้ยนี่ตัวผู้ดิ
แข็งแรงมากค่ะ
ตัวนี้ก็ตัวผู้อันนี้ นี่ตัวผู้ไหม
น่ารัก
ผมบังมือกันเลยอู้เฮ้ยเสีย
ตอนนี้ประมาณจักจักโมงจักยามค่ะมีซี่
เออ
มันออกจากโมงถึงจากเวลาเนี่ย
จากม่วงจากยาม
เออตอนนี้ไม่รู้ว่ากี่
บ่รู้
ใช่ไหม
โมงนะคะนี่
ต้องดู
แม่ FC ต้องรู้แม่ FC ต้องรู้พวกเราไม่รู้หรอก
แม่นหาทุ่มกลัว
ขอดัง
เออแม่โมเราคลอดตอนกี่ทุ่มคะนี่แม่
มาเชียวดังมาเนาะ
FC
เชียวดังเชียวดังมัน
ได้ดูเวลาไหมคะนี่
เชียวดังเชียวดังมาเลย
อ๋อยี่สิบสามจุดสิบแปดนอ
เออ ยี่สามจุดสิบแปดแมน
ค่ะ แม่โมไม่มีอาการตกใจใด
เออซีโชคดี
ๆ เลยนะคะยืนนิ่งมากนะคะ
โอ้ยใจสบายของคุยไหม
ยืนนิ่งมากนะคะ
โอ้โห ลุกยืนแล้ว
คลอดออกมาก็นิ่งมากนะคะ ไม่มีอาการตกใจลูกตัวเองเลยนะคะโอ้โฮ
เอาแล้วเอาแล้ว
เก่งมากนะคะ แม่โมเก่งมากนะคะ
ไปพอควรสิเอาอยู่บ่ล่ะนี่ โอ้โหแม่นี่
โอ้แข็งแรงมากนะคะ แข็งแรงมากนะคะ
คุณแม่ก็นิ่งนะคะ คุณแม่นิ่งมากเลย
อันนี้ผมให้นี่ผมผมผมว่าเสื้อมัน
เอาเลยเอาเลยบอกผมเฮาผมเฮาจัดจัดมาไว้เอาเลย หลาหน่อย
เอาเอาเดี๋ยวใจเย็นหัวหน้าใจเย็นไปไปเมื่อละเดี๋ยวไปไปฮะ
โอ้ยบ่มีความหอมจักหน่อยเลยว่ะ
โอ้ยถ่ายแล้วถ่าย้โ
โอ ตอนนี้
สุดยอด ไม่ร้องเลยนะคะ แม่โมไม่ร้องเลยนะคะ
ไม่มีอาการว่าจะร้อง
เก่งมากนะคะ เก่งมาก
ดันดังไหม FC
คลอดออกมาก็ไม่มีอาการตกใจลูกตัวเองเลยนะคะนี่
ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตอนแม่โมตอนลกออกนะคะ
โอ้โฮ
ออกมาแล้วนะคะว่าจะมีเสียงแล้วอะ
เออ
เออ เสียงเริ่มออกแล้ว
บ่มีร้องเลยเนาะ
เออเสียงออกแล
บ่มีตกใจพร้อมแหม
โอ้แมนโอแมน
เออ บ่ บ่ บ่ตกใจเลยแหม ลางตัวนี่ตกใจเดะเนาะ
แมนยืนซื่อๆ
อันนี้บ่เหยียบ บ่เหยียบซ้ำ
อันนี้ยืนนิ่งมากคุณแม่ออกมาก็ยืนนิ่ง
อัน
แม่ต่าย
อันคนดึงก็ยัง
พายามหามัด
ออกมานะคะ
บ่มีบ่มีคนดึงออกได้เออ
ดึงดึงออก ดึงบ่ออก
ติดดินทรายแล้วหวา
เพราะว่า
ลูกเลยนะแม่ต่ายอะ
แมนแมน มันหนืดเนาะ
ดินทรายเออ
ตอนนี้ไม่มีเสียงเลยนะคะแม่โมของเราเนี่ยสุด้ยอดมากเลย
โอ๊ยเก่งแท ตัวผู้อีหลีนี่นะ
โอ้โอ้
โอ้จะเดินแล้วค่ะ จะเดินแล้ว
โอ้ยถอยถอยผู้กาแฟ
ว่าแล้วเห็นบ่ ข้อยบอกเจ้าแล้วนะเขียวว่าสิได้ตัวผู้ท้องออกข้าง โอๆ
คือกันกับ้
ๆ ๆ
ข้างถอยเลย
โตจังแน่นะ
โอ้ ตัวใหญ่มาก
ดินทรายเขาดัง
โอ้โฮ ตัวใหญ่แข็งแรงมากนะคะ กลมบ๊อกเลย
โอ้โอ้
โอ้ สิร้อง สิร้องหาแม่
โอ้โอ้โอ้จะไปหาแม่นะคะ
เพราะว่าคุณแม่ไม่ร้องเลย
แข็งเลยออกแป๊บเดียว
ขนาด
อืม
ขนาดออกก็ไม่ร้องเนาะ
นึงแข็งแล้ว
แม่น บ่ร้องเลย
ปกติบางเชือก
เออ
ตอนคลอด
ร้อง เจ็บอืม
เออ เออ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 จะไปหาแม่นะคะ
สู้สู้
แข็งแรงมากนะคะ แข็งแรงมากนะคะ น้องจะอยากไปหาแม่แล้ว
โอ้เสียงห้องแล้ว
อยากกินนมแล้ววะนั่น
นั่นห้องแล้วอะเออ
เออ มีเสียงแล้วนะคะแม่ขา มีเสียงแล้วนะคะ
ลุกขึ้นกันนั่งทำเที่ยวเลย
โอ้โหมาทำไมพอหมุนออกมาทำไมแล้วไปนั่งอยู่หยังนั่นแล้วก็ก็ถอยหลังต่ำดอก
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อุ๊ย แข็งแรงแท้โอ๊ย
โอ้ ยคุณน่ะเอาอยู่บ่หมู่เจ้า
เปิด แบตเจ้าแม่พ่อใหญ่
แข็งแรงเลยเด้อนี่
แข็งแรงแรงเออ
มีวันนี้โอ้โอ้
แม่นหยัง
อิหยังอิหยัง
ฮะ
บ่บ่
ขี้ ขี้กำพร้านะ
ขี่กำพร้าบ่ทันออก
บ่ทันออกบ่ทันเห็นออก
ฮะ
อ่าเสียงข้างนะ
โอ้ยใส่
เออ
ฮะ
แข็งแรงแข็งแรง
ไปหาแม่นะคะ จะไปหาแม่โอ้โห
เออ โอ้ แข็งแรงแรง แข็งแรงแรง
มีการยันก้นเจียวอีก
ดันกับพี่ไหมหู
โอ๊ย สิไปหาแม่ สิไปหาแม่
ขายังแข็งอยู่
ดันเขาขาต้องสิโอ้ตายแล้ว
นั่นนั่นขี่กำพร้าสิรุดแล้วนั่น
แข็งแรงมากนะคะแข็งแรงมากนะคะ แม่ ๆ ขา น้องแข็งแรงมาก
ขี่กำพร้าสิออกแล้วนั่น
ๆเลยนะคะ
ออกแล้วนั่นออกแล้ว
แล้วแล้วแล้วแม่เราอยู่ไหนอะ
นั่นนะคะโอ้โหก้อนใหญ่มากเลย
อันนี้นะ เออไปไปบุกแขนไหม
อืมคลอดแล้วนะคะคลอดแล้วนะคะ
เอาไปไหมไป
อย่าไปหา
รับขวัญ
เออ มัน
รับขวัญนะคะ รับขวัญน้องใหม่กันนะคะ เดอะแก๊งของเรา
โอ้เพิ่นอยากลุกอยู่เพิ่นล้มลุกคลุกคลานอยู่
ก็ผ่าไหมนี่แล้ว
ขาเหย้าคัก
เออผ่ายังกันรับ
เอามาว่าเอาเอาได้ได้ยังมาบัก
สำหรับคลิปนี้ก็
อืม ตอนนี้เราเขาก็จะเอาแม่โมเข้าไปผูกเอ่อในต้นดอกเห็ดไว้แล้วนะคะ
อ่ายินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ
เพื่อที่ว่าจะได้ เอาลูกเข้าไปใกล้ๆแม่นะคะ ไปสัมผัสนะคะให้แม่สัมผัสลูกนะคะ
เป็นช้างพลายนะคะ
โอ้แข็งแรงมากเลย
แม่โมเก่งมากนะคะ แม่โมเก่งมากนะคะ
บ้านน่ะพวกน่ะดื้อไปหาแม่น่ะพวกน่ะ
ติดตามนะคะ
โอ้โห
โอ้ยมันถอยหลังแม่แม่มันโหดได้ดิ
เออ
ยกมือแบบนี้
เอ้ย
โอ๊ยแข็งแรงแท้ลูก
ตัวผู้นะคะ ตัวผู้
น่ารักมากนะคะ น่ารักมาก
เฮ้ย
นอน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 ขานอน
เออคันง่วงออกให้แน่นั่น
สันง่วงออกสันง่วงออกใหญ่ขี้ดินเขาเด้อเออเออโอ้น่ารักมาก
อืมซันเนี่ย
ดันโคตร
เฮ้ย
โอ้ๆๆ
โอ้ขาหนาโอ้
ๆ
โอ้ขาขายัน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 
อีแฟมานี่
ผมสิไปหาแม่เออผมสิไปหาแม่เออ
มานี่ มานี่ โอ้เห็นไหม
เออ จับลูกจับลูกลูกจับลูก เออ เออนั่นล่ะลูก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  เออ เออ จับลูกจับลูก
โอ๊ย หมาติ
เก่งมากนะคะนี่โอ้โหอ่าเราป้องกันไว้นะคะ เราป้องกันไว้นะคะ
อืม
โอ้ใช้วิจารณญาณในการชมนะคะ ตอนนี้เราปล่อยให้แม่สัมผัสลูกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แสดงว่าคุณแม่
เออ
คุณแม่รักลูกใช่
รักลูก
ใช่ค่ะ
ใช่ ดูรู้เลยค่ะ
อืม
ว่าทาง
เออนั่นละ
นี้ไม่ได้นะ
เออ
ลูกเอ
คะเออ จับจับ
อ
เออ
เออลูกลูกลูก
นี่ล่ะลูกลูกเจ้าของ ลูกเจ้าของ
โอ้
โอ๊ย
โอ้ยข้างแล้ว
อาหล้าคือแข็งแรงแท้เออ
นี่ร้องแล้วลูกแล้วนะคะ
ร้องเอาลูกแล้วร้องเอาลูกแล้วเออ
ได้สัมผัสลูกแล้ว
ร้องเอาลูกแล้ว นี่ล่ะลูกเจ้าของ
เออ นี่ละลูกลูก เออเก่งมากเก่งมากแม่โมเรา
เออ เก่งมากนะคะ ไม่มีร้อง คลอดง่าย ไม่มีตกใจน้องเลยนะคะ
สุดยอดเลยค่ะ
ไม่มีตกใจลูกตัวเองเลยนะคะ คลอดง่ายนะคะ คลอดง่ายมากนะคะ
เออสัญชาตญาณของเขานะคะ เขาได้สัมผัสลูกเขา
นี่เขารับลูกแล้วนะคะแม่
เออร้องร้องรับลูกแล้วนะคะ
ๆขา
ให้แม่เขากินเลยให้แม่เขากิน
เออ โอ้ทีนี้เรามารอลุ้น
โอ๊ย
นะคะโอ้ยขาหลังคือดีเก่งแท้ขาเงาเงา
โอ้ ๆ ตกใจหมด
มันสิล่มมันสิล่มเออนั่นล่ะลูกโตยล่ะ
นี่นะคะ อืม รับลูกแล้วนะคะ แม่ ๆ ขา รับลูกแล้วนะคะ
โอ้โห
เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นกันต่อนะคะว่า น้องจะได้กินนมในช่วงเวลาไหนนะคะ
ทัก
เออ เออ ๆ นี่ล่ะลูก เออ เออ ๆ นี่ล่ะลูก นี่ล่ะลูก นี่ล่ะลูก
เออเสียงห้องเอาลูก
เออ เออนี่ล่ะลูก
ข้างเอาลูกล่ะค่ะข้างเอาลูกแล้วโอ
พอเห็นลูกแล้วเห็นส่งเสียงนะคะตอนปวด
อืม
้วันเออ
ท้องไม่ส่งเสียง
กอดเอาลูกเออจับมือลูกอีกพร้อมเด้
เออจับมือ ๆ ๆเออ
เออ
อา รักกัน ๆ
โอ้ยเอาเอาก่อนเดียว
โอ้กอดลูกกอดลูกเออ
เอ
บ่บ่บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องเรื่องหรอกปล่อยมันเลย
อ
โอ้ภาพน่ารักมากนะคะ
เอามาไปใส่มาสั่งเอามาแล้วอยู่ข้างน้ำกันอะ
ต้องช่วยคุมนะคะ เพราะว่า
โอ้
แม่
ยัง
เก่ง
มือใหม่
แม่ใหม่
มากนะคะเก่งมากเลย
นะคะคุณแม่มือใหม่
ยังแม่ใหม่อยู่นะคะ
ต้องดูแล
แต่แข็งแรงมากเลยนะคะเพิ่งจะคลอดออกมานะคะ
เพราะว่าแม่ใหม่เรายังไม่รู้นะคะว่าว่าเขาจะ อ่า
ก็ยังยังไม่แข็งแรงนะคะ
ลุกเดินได้เลย
โอ้โฮ แต่เขารักลูกมากนะคะ
โอ้โอ้สิได้
แม่โมรักลูกมากนะคะโอ้กอดลูกรับลูกใหญ่เลยนะคะ
เสียมิ่งกับน้องดาวคักๆแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้
ตัวผู้คือกันเลย
อะเออ
โอ้ยหมู
เออ นั่นล่ะลูกเอ้ยนั่นล่ะลูกเออ
โอ้ดูแข็งแรงสมบูรณ์มากนะคะ แข็งแรงสมบูรณ์มากเลย
คงจะรักลูกมากนะคะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จับ
โอ้ รักลูกมากนะคะรักลูกมาก
จับผิดจับผิด
โอ้สิไปกอดเอาอ่านควัดเดียว
นะคะ โอ้ๆ ๆๆกอดลูกนะคะ
เมโมบอกจับผิดจับผิด
โอ้ยสาวเล่นด้วยเออ
เออ
เริ่มเริ่มเริ่มจะหวงลูกแล้วนะคะนี่
เริ่มเริ่ม เริ่มจะมีอาการหวงลูกขึ้นมาแล้วนะคะ
เออ
นี่
รักมากนะคะนี่
เริ่ม เริ่มจะหวงลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ อ่า พาน้องออกมา
โอ้ล่มล่มล่มลูกล่ม
ไกล ๆ นิดหนึ่งนะคะ เซฟนะคะเซฟเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ
ปูปู ปูสัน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 ห่วงออกแน่เอาดินสันห่วงดิน
เออสันสันสันง่วงสันง่วง ให้เสื้ออันนั้น
เออเออสันมือออกนะ
ให้น้ำนี่ยังออกน้ำเร็วๆ
เออเออเออ
น้ำคร่ำ
เออ
เอออุ้ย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 มันจะหูจะห่วงไว้อีกเนี่ยมือหน่อยเพื่อนนะ
เออเออโอ้ เออเออระวังเด้อระวังถึงบุกนะ
กันเย็นละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ
เออ
ร้องเอาลูกแล้ว
โอ้โห
เออเออ
โอ้โหโอ้โหมีแววแต่เล็กนะครับมีแววแต่เล็กเลย
อืม
พ่อหมุนพ่อหมุนพ่อหมุนได้นั่นลูกพ่อหมุนได้นั่นเออพ่อหมุนเออเออพ่อหมุนได้นั่นพ่อหมุนได้นั่น
โบกเขา โอ้โห
เอาเอาเออโม่
อืมคุณแม่คุณแม่ก็ยังห่วงลูกค่ะ
อย่านับเอาเรื่องกูนำเด้อขึ้นไหน
โอ
จักเล็บจักเล็
โอ
้
บ
้
แข็งแรงมากนะคะ
โอ้โห
ตัวใหญ่กลมเลยนะคะ
ฝนไม่ตกค่ะพี่กองแก้ว
ห่วงน้อยๆน่ารักนะคะเนี่ย
ของน้ำบอกมาเขากำลังของน้ำ
โอ้แม่หมดเลยดูจ้องหน้านะครับ
เดี๋ยวมันตรงเองนะมันกำลังตื่นมันกำลังแล่น
ไปหาผ่าคุณหนูแม่น้อยๆไว้เซ็ต
อืม
โอ้ หางตรงงามค่ะ
เว้ย
หางกะงามเนาะ
อืม
หางกะยาวงาม
หางกระตรงงามค่ะ
หาง หางซื่อดีจ้ะ
หางยาวดีน้ำหางยาวดีน้ำ
โอ้
โอ้โหพ่อพันธุ์ตัวใดอันนี้
โอ้หางตรงดีมากนะเบิ่งมือแม่เพิ่นก็อยากสัมผัส
ดอย
ดอยพ่อดอยบ่
ลูกเออ
จ้ะ
โอ้
โอ
ลูกพ่อดอ้ยนะคะ
ลูกพ่อดอยนะคะ
เตรียมจะอยู่เลย
อ่า ลูกพ่อดอยแต่ละเชือกก็จะมีแต่สมบูรณ์สมบูรณ์เนาะ
อืม จ้ะ
อืม ใช่ค่ะ ลูกพ่อดอย สมบูรณ์ดีทุกเชือกนะคะ
โอ๊ย บ่ร้องเลย
รอรอ รอดูเวลา
แม่ยังจั่งดีแท้เนาะ บ่มี ก ตกใจเนาะขนาด
ลบหมอกนะคะ
แมน
แม่ใหม่น่ะ หล่นอยู่ใต้ขา คนดึงออกก็ยังออกบ่
ไม่ร้องเลยนะคะคุณแม่ไม่ร้องเลยนี่กำลังมาส่งเสียงครางตอนเห็นลูก
รักลูกมากค่ะเพราะว่าเป็นช้าง
อืม
นี่นะคะ
ที่รักเด็ก
อ่า นี่คือการต้องรีดรีดหางนะคะช้างที่เกิดใหม่นี่
จ้ะลูกแรกลูกแรก
อันนี้เป็นลูกแรกของแม่โมด้วยนะคะ
ควานก็จะรีด
แล้วแม่โมก็ ช รักเด็กด้วยนะคะ
ตรง
โอ้ หางสวยมาก หางตรงเลย เออ สัมผัสลูก
เออ
สัมผัสลูก
นี่คือออกเวลา 23นาฬิกา18 นาทีเนาะ
อืม
ตอนน้องคลอดนะคะ
น้องคลอดเท่าไหร่ก็
ยี่สิบสามนาฬิกาสิบแปดนาที
23นาฬิกา18 นาทีนะคะ
อืมใช่ค่ะเวลาคลอด 23 นาฬิกา 18
วันวัน ที่ยี่สิบสี่เนาะ
วันที่
นาทีนะ
24 กรกฎา
อืม วัน
ที่ 24 กรกฎาคม
อาราสา ใช่ไหมวันอาราสาหบูชาเนาะ
จ้ะ
จ้าแมนแมนเป็นวันอาสาฬหบูชา
อืม นึกว่าจะข้ามคืนไปถึงวันเข้าพรรษานะคะ
จ้ะ
แต่ว่าน้องออกก่อน
แม่โมกั้นไม่ไหวนะคะออกก่อน
เออแม่โมอันไม่ไหว ว่าจะให้ชื่อน้องน้องพรรษาบอก
น้องพรรษาเยอะนะ
เกือบจะ เกือบจะได้น้องพรรษาอีกแล้วนะคะ
โอ้น่ารักเลย
ยังท่านเนี่ยท่านในทอด
ออกยี่สิบยี่สิบสามท่านเที่ยงคืนไง
อืม
นั่นน่ะบนสูงแล้วนั่นบนสูงแล้ว
โอ้
เออ
โอ้ โหเป็นดาราแต่น้อยเลยนะคะ
ร้องรับลูกแล้วนะคะบุญสูง
นี
เก่ง่ เก่งเก่งเก่งโอ้
action
รู้งานจริง ๆ
รู้งานรู้งาน
ไปเรียนไปเรียนดูนะแม่พาไปโรงเรียนดู
เออแม่พาไปโรงเรียนดุ
ก็เลยเก่ง
เลยเป็นงาน
เก่งมาตั้งแต่ท้องเลยน่ะ
อืม ออกมาก็ action เป็นแล้วนะคะ
โอ
โอ้โหดูโชว์โอ้
้ action ด้วยนะ โอ๊ย
โอ้
โอ
โอ้ ดาราดารา
๊ย
คนใหม่ โอ้โห
ดูนะคะ โพสท่าเก่งด้วยนะคะ แม่ขาโพสท่าเก่งด้วยนะคะ
ดูดหิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว
แล้ว
ดูดปากจบๆแล้วค่ะหิวนมแล้ว แม่ก็ห่วง
เออ ๆ ๆ เอาก็ โอ้ หวงลูกแล้ว หวงลูกแล้ว อืม
เริ่มจับขาดึงแล้ว
อืม
อ่าเริ่มถอยเริ่มถอยเริ่มห่วงแล้ว
หวงลูกแล้ว เริ่มมีอาการหวงลูกแล้วนะคะ
เริ่มรักแล้ว อืม
ออกเถอะแม่เรา
ออกมาไกลๆบ่ได้ติเอาลูกออกไปพุ่นแหมเอาลูกออกไปพุ่นแหม
เพราะว่า ทีแรกยังไม่มีอาการนะตอนนี้เริ่มแล้วค่ะ
อืม เริ่มมีอาการหวงลูกแล้วนะคะ
โอ้เริ่มดันโซ่แล้วนะคะ
โอ้ ยับไหมคะ
แม่โมเราเริ่มจะห่วงลูกนะ
เพราะว่าบางทีนี่คือรกก็ยังไม่ได้ออกนะคะ
ใช่ค่ะ บางเชือกบาง
รอรอดูเวลาออกลกออกนะคะ
บาง บางเชือกรกออกก็ไม่มีอาการอะไร
ใช่
นิ่ง
บ่รู้อะบอกบ่ถูกจังแม่ตายลกออกนี่กระวนกระวายแรง
ติ
ปวดแรงไง ปวดแรงกว่าออกลูก
อ๋อ
ใช่บางบางเชือกไม่เหมือนกันค่ะ
จ้ะใช่
โอ้ ๆ ระวัง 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 หยับออก หยับออกอีก หยับออกอีก หยับออกอีก
ห่วงลูกนะคะ ห่วงลูก
เพราะว่าวันนี้อากาศฝนรินนะคะฝนรินนะคะ
ตอนนี้ฝนฝนตกลงมานะคะ
ตกทั้งวันเลยค่ะวันนี้
พ่อควาญเจ้าของเขานะคะ ไปเอาร่มมากางให้น้องด้วย นะคะ <laughs> โอ๊ย น่ารักไปอีกนะคะ น่ารักมากนะคะ
โอ้ยผู้จัดการของเราก็วุ่นวายนะคะ ตอนนี้คือแม่ก็ห่วงลูกอยู่นะแต่ว่าควานก็ ยังยังไม่พาเข้านะคะเพื่อความ
นี่นะคะ คุณแม่เริ่มจะรักลูกเริ่มจะหวงลูกแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มจะหวงลูกขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูตัวน้อยใกล้ๆนะคะอ๋อตอนนี้ตัวน้อยนะคะเป็นดาราดังนะคะ หลายกล้องนะคะ จับจ้องอยู่นะคะ
ขายย่างเนี่ยมาด้าน
โอ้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 ระวังระวัง ตอนคลอดลูกไม่ร้องนะคะ ตอนนี้ร้องนะคะ ร้องจะเอาลูกนะคะ โอ๊ย.